สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนเช้าๆมื้อนี้ ในช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ละมื้อป้าเฮ็ดหยังแน่ เดี๋ยวป้าพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ป้ากะสิ ป้าใส่ข้างบักถั่วพี่น้อง ใส่ข้างบักถั่วอยู่เฮือนเนี่ย นี่พี่น้อง ปลูกบักถั่วไว้กับบักพริก ปลูกบักถั่วไว้กับบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องไปหากินไกล บาดนี้ป้าสิพาไปปลูกผักบุ้ง ไป เดี๋ยว เอาดินก่อนลูก เอาดินก่อน เอาดินใส่จักหน่อยก่อน ผักบุ้ง เอาใส่อันนี้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่โอ่งไว้ เอาดินจักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาดินใส่ไว้จักหน่อย ไป มา แต่ละมื้อแต่ละวัน เบิ่งว่าป้าเฮ็ดหยังแน่ เพื่อความอยู่รอดนะพี่น้องเนาะ เพื่อความอยู่รอดของเรา ในช่วงโควิด ไปไสมาไสก็ยาก ป้าเลยทำอิสระ พี่น้อง เอาน้ำใส่สิเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าสิ เนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้งนาก็ได้พี่น้อง ผักบุ้งก็ได้ มันถอดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเอามา อันนี้ไว้ ใส่โอ่งไว้ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเนาะพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งแน่ลูก ในโอ่งเร็ว พี่น้องเบิ่งในโอ่งแน่เร็ว นี่ ใส่โอ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่มีโอ่ง เฮาใส่ถังดำไว้ก็ได้พี่น้อง เพื่อให้มันถอดยอดเนาะ ถอดยอดออกมา เฮาก็เด็ดกิน กิจวัตรประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปไสมาไสลำบาก เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮาพี่น้อง จากนั้นแล้ว บาดนี้ป้าก็สิหาฝามาปิดพี่น้อง เอาฝามาปิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราแป๊บ เอาฝาโอ่งเถอะ อันใดก็ได้พี่น้อง อย่าให้มันได้รับแสงเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันรับแสง เอากะปิดไว้ประมาณ 2-3 มื้อ เดี๋ยวป้าสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง เฮาก็สิได้กินผักบุ้งอย่างแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ป้าก็ปิดฝาไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เนี่ย เอาเก็บมาลูก เก็บมา ป้า มื้อนี้ป้าก็ว่า ป้าสิกำข่าตะไคร้
แม่น แม่นแล้ว
เนี่ย ไปส่งเพิ่นพี่น้อง เพื่อความอยู่รอดของเฮานี่ ต้นบักลิ้นจี่เด้พี่น้อง เนี่ยป้าก็มีใบบักกูดนำ พี่น้องเอ้ย นี่ใบชะมวง ป้าว่าสิกำไปส่งเพิ่นมื้อแลงเพื่อความอยู่รอดในช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ป้าก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ เนี่ย เบิ่งเนี่ย มีบักพริกนำ บักพริกกะเหรี่ยง แล้วก็มี เนี่ย
ไปเล่นกับหมู่กันเด้อ
ครับ เนี่ย บักถั่ว ปลูกบักถั่วนำพี่น้อง ปลูกบักถั่วไว้ถ้ากินในครัวเรือนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปไสมาไสก็ยากเบิ่งเนี่ยบักนาวป้า เนี่ย แต่ละมื้อป้าก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ในบ้านในเฮือนเนี่ย ความอยู่รอดของเฮาก็หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปพี่น้องเอ้ย เนี่ย ใบบักกูด ใบบักกูดก็งามงาม มื้อนี้ล่ะสิกำใบบักกูด ไปส่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อค้าได้กับข้าวกับน้ำ พี่น้อง นี่ข่า ข่าป้า เพื่อความอยู่รอดของเฮา แต่ละมื้อแต่ละวัน ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย บักพริกก็กำลังสิใหญ่อีกแล้ว ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ก็อากาศคือสิฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้แน่นอนละมื้อนี้ ป้าก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้า อันใดที่เว้าบ่สุภาพไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีค่ะ